ธกส.มหาสารคามมอบเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ ที่สำนักงานธกส.จังหวัดมหาสารคามนายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบเงินเยียวยาเกษตรกรโดยมีนายจันยงสุวรรณศรีผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยคลังจังหวัดในอำเภอเมืองมหาสารคามนายกอบจ.จังหวัดมหาสารคามแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะเข้าร่วมพิธีเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2563 คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรโดยผู้ประกอบการเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและก็ครอบครัวครัวเรือนละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 โดยเกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านพืชกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอด้านเลี้ยงสัตว์กรมปศุสัตว์ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอจังหวัดด้านประมงกับประมงจังหวัดที่สำนักงานประมงอำเภอจังหวัดและผู้รับเงินเยียวยาไม่ซ้ำซ้อนกับการช่วยเหลือของโครงการอื่นๆเช่นเราไม่ทิ้งกันโครงการประกันสังคมข้าราชการบำนาญไม่มีสิทธิ์1ครัวเรือน1สิทธิ์สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามโอนรอบที่ 1 วันที่ 15 18 และ 19 พฤษภาคม 2563 จำนวน 88,000 รายเป็นเงินจำนวน 400 ล้านบาท นอกจากนี้ธกส.จังหวัดมหาสารคามยังได้สนับสนุนสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉินรายละ 10,000 บาทโดยมีลูกค้าที่ขอสนับสนุนสินเชื่อรวมจำนวน 25,587 รายแล้วก็ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินสินเชื่อแล้วจำนวน 1,500 รายค่ะ